เรามีเว็บไซต์เนี่ยแต่เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าเว็บไซต์ของเราเนี่ยมันมี traffic เท่าไหร่นะครับการทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับประสิทธิภาพของเว็บเนี่ยมีคนคลิกเท่าไหร่มันไปปรากฏบนหน้า Google Search นะครับหน้าผลลัพธ์ของ Google เนี่ย ต่อวันมากน้อยแค่ไหน มีคีย์เวิร์ดอะไรบ้างแบบที่มี performance ดี performance ต่ำหรือต้องปรับปรุงอะไรพวกนี้ นะครับมี URL ไหนบ้างที่เสียมี URL ไหนบ้างที่แบบถูก index แล้วไม่ถูก index หรือไม่ว่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับ mobile นะครับการแสดงผล mobile เป็นยังไง Core Web Vital เป็นยังไง อะไรสารพัดอย่างนะครับเกี่ยวข้องกับ performance ของเว็บไซต์เราเนี่ยครับ ซึ่งตัวนี้แหละครับ รับจบในเครื่องมือเดียวเลยครับ Google Search Console นะ ซึ่ง Google Search Console เนี่ยครับมันก็คือเครื่องมือในการวิเคราะห์เว็บไซต์ใช่ไหมครับจาก Google ที่แบบ เน้นย้ำอีกครั้งเลยครับว่าเจ้าของเว็บไซต์ทุกคนต้องมีนะครับตรงนี้เนี่ย สมมติว่าแบบเรามีเว็บเนาะหรือว่าเราจ้าง dev มาทำเว็บให้เราเนี่ยเราต้องแบบ ให้เขาแบบติดตั้งตัวนี้ให้เราเลยนะ จำเป็นมากนะครับตรงนี้ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะ พาไปดูครับว่าแบบ ตัว Google Search Console เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วมันเอาไว้เช็คอะไรบ้าง นะครับ ตอนนี้เราก็เข้าอยู่ที่หน้าผลการปฏิบัติงานนะครับ มันก็จะมี4 metric หลักๆ ก็คือการคลิกทั้งหมด total click นะครับ แล้วก็จำนวนการแสดงผล total impression CTR เฉลี่ย average CTR แล้วก็สุดท้ายก็คืออันดับเฉลี่ย average position ก็จะมี4 metric นะครับที่เราจะวัดในส่วนนี้ครับผม เดี๋ยวเรามาดู metric แรกนะครับ ก็คือจำนวนการแสดงผล หรือว่า impression นั่นเอง ตรงนี้ครับ ผมจะลองค้นหาคำว่าอะไรสักอย่างแล้วกันอาหารแมว สมมุติว่าผม search คำว่าอาหารแมวนะครับ ตรงนี้ครับ เราก็จะเจอผลการค้นหาใช่ไหมครับ เนี่ย มันก็จะมี Shopee Royal Canin เว็บอะไรต่างๆนะครับ ปรากฏขึ้นมาบนหน้า SERP นะครับ Search Engine Result Page ตรงนี้เนี่ย ใน 10 อันดับแรกนะครับ อันนี้ก็คือทั้ง 10 เว็บเนี่ยก็คือจะถูกนับเป็น 1 impression ทั้ง 10 เว็บนะครับ นับเป็น 1 impression ทั้ง 10 เว็บที่อยู่ใน viewport ตรงนี้ครับ แม้ว่านะครับตรงนี้เนี่ยสมมุติว่าผมดูแค่ข้างบนใช่ไหมครับ ก็คือ Shopee Royal Canin แล้วก็ Pet Club ตรงนี้ครับ สมมติว่าผมไม่ได้เลื่อนลงไปข้างล่างเนาะคำถามคือมันจะยังนับ impression ไหมครับ ก็นับนะครับ ถึงเราไม่ได้เลื่อนลงมาข้างล่าง มาจนเจอ Purina แบบนี้เนี่ย Purina ก็ยังจะถูกนับครับ เพราะว่ามันอยู่ใน viewport เดียวกันใช่ไหมครับ ที่อยู่ใน10อันดับแรกเนี่ย นะครับ อันนี้มันก็นับเนาะ ทีนี้ต่อมาครับก็จะเป็นจำนวนการคลิก ใช่ไหมครับ ก็คือคลิกทั้งหมด ตรงนี้ครับ มันก็จะนับแบบนี้เลย ก็คือเวลาที่เราคลิกนั่นเอง อย่างเช่นชอบRoyal Canin ละกัน ผมคลิก Royal Canin ครับปุ๊บอันนี้เว็บ Royal Canin หน้าเว็บตรงนี้เนี่ยก็จะถูกนับ1ครั้งนะครับ ตรงนี้ครับ ซึ่งแน่นอนครับว่ายิ่งหน้าเว็บไหนเนี่ยที่มันอยู่อันดับสูงๆอยู่อันดับ top ด้านบน มันก็จะมีโอกาสเปอร์เซ็นต์ที่แบบ CTR จำนวนเปอร์เซ็นต์การคลิกนะครับสูง กว่าอันดับที่อยู่ล่างๆเนาะ นะครับซึ่ง metric เปอร์เซ็นต์ที่เขาได้มีการ research ไว้เนี่ย เพื่อนๆสมาชิกก็ลองไปดูเพิ่มเติมได้นะครับมันจะมีเปอร์เซ็นต์บอกอยู่ครับว่าอันดับหนึ่งเนี่ย เปอร์เซ็นต์การคลิกเฉลี่ยเนี่ยมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ อันดับ 2 จะอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับก็คืออันดับเฉลี่ย average position มันก็จะคิดรวมจากคีย์เวิร์ดทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นพันคีย์เวิร์ดเนี่ยก็จะเอามารวมกันนะครับ ก็จะ เอามาคำนวณแล้วก็จะได้อันดับ 7 ต่อมาครับผมข้างล่างเนี่ยก็จะเป็น search query ใช่ไหมครับ อย่างเช่น pseudocode ngrok perplexity อะไรพวกนี้เนี่ย อันนี้ก็คือข้อความค้นหา หรือ search query นั่นเอง มันก็จะเรียงนะครับจากจำนวนการคลิกที่อยู่สูงๆเนาะ จากสูงลงมาต่ำ นะครับ จากมากมาน้อยตรงนี้ เราอยาก sort ด้วยตัว impression ก็ได้ครับ คลิกตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะ sort จาก impression ที่มีสูงสุดนะครับ ก็คือ perplexity นั่นเอง เนี่ยครับ เรายังคลิกเข้าไปดูได้ครับของแต่ละคีย์เวิร์ดอย่างเช่น perplexity เนี่ย ผมคลิกเข้ามา ก็จะเจอกับกราฟแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็สังเกตที่จำนวนการคลิกนะครับก็คือ 522 เอง แต่ impression เนี่ยเป็นแสนเลย CTR โหได้แค่ 0.5 เองครับ แสดงว่าคีย์เวิร์ดนี้เนี่ยคนตั้งใจ search เนี่ยเพื่อไปเข้าเว็บของ perplexity ใช่ไหมครับ มันเป็น navigational keyword navigational intent นั่นเอง คนคลิกเพื่อที่จะเข้าไปเว็บนั้นๆนะครับผมตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยมันจึงได้แบบCTR ที่น้อยมากนะครับ ถึงแม้จะอยู่ในอันดับที่ 5 ก็ตาม เนาะเพราะว่าคนตั้งใจที่จะเข้าไป perplexity เรายังสามารถแบบดูได้ เป็นแบบ period นะครับว่าคีย์เวิร์ดนี้เนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง performance นะครับ เช่นใน 12 เดือนเนี่ย ก็คลิกตัวนี้ครับ ตัวที่กราฟไม่ขึ้นเนี่ยจะเห็นว่าแบบก็คือตอนนั้นยังไม่ได้เขียนบทความนี้ใช่ไหมครับ มันเลยไม่ขึ้น กราฟคือตรงนี้ให้เนาะก็จะมาเริ่มเขียนช่วงประมาณเดือนกุมภานะครับ ตรงนี้ กราฟแล้วก็ดูกราฟตรงนี้ได้ครับ โหมีแบบ อ๋อพุ่งตัวนี้ด้วยครับในวันที่ 7 ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นเนาะอาจจะมีแบบไวรัลแบบ Perplexity อะไรบางอย่างทำให้คนค้นหาหรือเปล่า ก็เป็นได้นะครับ เรายังวิเคราะห์จากกราฟตรงนี้ดูได้ด้วย เนี่ยครับพอเราคลิกหน้าเนี่ยมันก็จะแบบบอกเลยครับว่า มันเป็น URL ไหนนะครับ แล้วก็แบบ คนเข้าดู URL นี้เนี่ยจากประเทศไหนบ้าง แน่นอนครับว่าก็จะมีประเทศไทยเนาะ แล้วก็ผ่านอุปกรณ์อะไร มือถือแท็บเล็ต เดสก์ท็อปอะไรพวกนี้ นะครับ แต่จริงๆเนี่ยหน้าเว็บนี้ครับโดยรวมเนี่ยคนจะเข้าส่วนใหญ่เนี่ยจากเดสก์ท็อปนะครับถ้าเป็นโดยรวมเนาะอันนี้ก็คือเฉพาะหน้าของ Perplexity ครับ Perplexity เนี่ยคนเข้าผ่านมือถือเยอะ นะครับ อาจจะไม่ได้แบบมาจาก สายพวก coding programming นะครับ แต่ target audience ของ Web Dev Hub เนี่ยก็จะเป็นสายเรา programming ซึ่งเป็นส่วนใหญ่นะครับ ดังนั้นจึงมีการใช้ desktop ค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวผมลองกลับไปดูตัวรวมข้างหน้าครับผม เดี๋ยว 3 เดือน เนี่ยครับอุปกรณ์จะเห็นว่าแบบอันนี้คือรวมทั้งเว็บเลยนะครับเดสก์ท็อปเยอะที่สุดเนาะ มือถือแล้วก็แท็บเล็ต ประเทศไทย แล้วก็สรุปของวันที่นั้นๆนะครับ ว่าคลิกเท่าไหร่ แสดงผลเท่าไหร่ อันนี้ก็คือ 4 metric สำคัญนะครับของ Google Search Console เวลาที่เราแบบ จะไป optimize เว็บให้ลูกค้าอะไรแบบนี้เนี่ยเราก็ มาดูตรงนี้ด้วยเนาะว่าแบบ performance ของเว็บลูกค้าเป็นยังไงบ้าง เราก็จะเอาข้อมูลตรงนี้นะครับมาวิเคราะห์เพื่อวางแผนการทำ SEO เพื่อ optimize เว็บต่อไป ต่อมาก็จะเป็นหน้าครับผม อันนี้ก็คือมันก็จะบอกครับว่าหน้าไหนบ้างที่ไม่ได้ index แล้วก็หน้าไหนบ้างที่ index ซึ่งหน้าที่ไม่ index เนี่ยเราก็มาดูครับว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรครับผม ซึ่งตัวนี้จริงๆผมก็ fix ไปหมดแล้วล่ะเนาะ หน้า 97 หน้าที่ไม่ได้ index เนี่ยก็แบบ จริงๆมันก็มี issue บาง issue นะที่มันไม่ได้สำคัญมากนะครับผม เพราะว่าจริงๆหน้าสำคัญเนี่ยผมก็ index ไปหมดแล้ว นะครับใน 291 URL เนี่ย นะครับหน้าที่ index เนี่ย แต่ถ้าของใครที่แบบหน้าที่สำคัญสำคัญเนี่ยที่มันไม่ได้ index นะครับเราก็มาดูเหตุผลเนาะว่ามันเกิดจากอะไรแล้วก็เราก็ไปตรวจสอบต่อไปครับผม วิดีโอ วิดีโอตรงนี้ อันนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับวิดีโอ เพราะว่าไม่ใช่วิดีโอ base เว็บไซต์เนาะ ต่อมานะครับก็จะเป็น Sitemap Sitemap ตรงนี้ครับ มันก็จะบอกว่าแบบเรา submit sitemap ไปหรือยังนะครับผม ตัวนี้เนี่ยก็ submit ไปเรียบร้อยครับ ต่อมาก็จะเป็นการนำออกนะครับ เราอยากให้ URL ไหนเอาออกจากเว็บไซต์ของเราเนี่ย เราก็จะเอา URL นั้นนะครับมา submit ใน URL ตรงนี้ครับผม ซึ่งตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เนาะ นี่ครับไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ประสบการณ์หน้าเว็บ Core Web Vital Desktop HTTP โอเค ไม่มีปัญหา Core Web Vitals นะครับ URL ไม่ดีไม่มี URL ที่ปรับปรุงก็ไม่มี มี URL ดีทั้งหมด 250 รายการทั้งมือถือแล้วก็ Desktop เลย ซึ่งตรงนี้ผมได้ Optimize ไว้ก่อนหน้าเรียบร้อยครับ แต่ถ้าของเพื่อนๆนะครับ ถ้า เกิดจาก พวก URL ไม่ดี URL ต้องปรับปรุงอะไรตรงนี้เนี่ย ก็ต้องลองไปหาสาเหตุต่อไปนะครับว่าเพราะอะไร แต่ถ้าในกรณีนี้เนี่ยก็คือแบบมี URL ดีทั้งหมดเนี่ยก็คือ Core Web Vitals ผ่านแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมลองเข้าไปทดสอบ Core Web Vitals ใน Page Speed ละกันครับผม แล้วก็คลิกครับผมปึ๊บ โอเค ผมก็จะเอาตัวนี้ URL ตัวนี้มาวางครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ Core Web Vital ผ่านนะครับ ตรงนี้ไม่มีปัญหาเลย ในส่วนของ mobile แล้วทีนี้เดี๋ยวเราดูเดสก์ท็อปด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวผมรออันนี้ให้มันโหลดขึ้นมาก่อนครับผม เนี่ยครับ อันนี้ mobile ผ่านเดสก์ท็อป ก็ผ่านนะครับ ไม่มีปัญหา อันนี้ก็คือ Optimize มาเรียบร้อยครับตรงนี้ แต่ถ้าของเพื่อนๆสมาชิกมันมี issue ส่วนไหนก็ลองไปตรวจสอบดูได้เพิ่มเติมเนาะ แต่ถ้าแบบติดมากๆหรือยังไงเนี่ย ยังไงก็สามารถปรึกษาผมได้เช่นกัน นะครับ อันนี้คือ Core Web Vitals HTTP อันนี้ก็ไม่มีปัญหาครับ ส่วนใหญ่ก็ไม่มีปัญหาอยู่เนาะตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น Schema Markup นะครับ Schema Markup ตัวนี้ผมก็มีการ Optimize เข้ามาที่หน้าเว็บด้วย นะ มันก็จะบอกครับว่าแบบ status เป็นยังไงถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนะครับ ถ้าถูกต้องเนี่ยปุ๊บ เนี่ยครับ มันมีหน้าไหนบ้างที่เรา optimize ตัว schema markup ตัว FAQ ตรงนี้ครับคำถามที่พบบ่อยเข้าไป สมมติว่าตรงนี้ครับ ลองคลิกเข้าดูปุ๊บ อันนี้หน้านี้นะครับ ผมลองคลิกขวาดู FAQ เนี่ยครับ ก็คือตรงนี้เลยครับ JSON LD นะครับผม ผมจะ implement ในรูปแบบของ JSON LD นะครับ ตัว schema markup เนี่ยมันก็จะเป็นส่วนนี้ครับ ต่อมาก็จะเป็นลิงก์นะครับ ในส่วนของลิงก์เนี่ยมันก็จะมีแบบเนี่ยครับ อย่างเช่นตัวนี้ตัวด้านล่างก็จะเป็น backlink ใช่ไหมครับ เว็บไซต์ยอดนิยมที่ลิงก์มาก็คือ referring domain นะครับที่ลิงก์มาหาเราก็คือเราได้ backlink แหละครับพวกนี้เนาะแล้วก็คลิกดูครับ ส่วนด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็น internal link นะครับลิงก์ภายในของเรา แล้วก็ส่วนของการตั้งค่าครับผม การตั้งค่าเนี่ยมันก็จะมีตรงนี้ที่สำคัญเนาะก็คือผู้ใช้และสิทธิ์ตรงนี้ครับ อันนี้เรา มันก็จะเป็นอีเมลนะครับที่แบบใครที่มีสิทธิ์เข้าถึง Google Search Console ของเราได้บ้างนะครับผมตรงนี้อย่างเช่นตัวนี้ก็จะมี 2 อีเมลใช่ไหมครับ สมมติว่าเราจะให้ grant สิทธิ์นะให้คนอื่น หรือว่าแบบคนในทีมของเรา หรือว่าเราเป็นแบบเรากำลังจะไปรับงาน SEO ให้ลูกค้าเนี่ยเราก็ต้องแบบให้ลูกค้านะครับ สมมติว่าติดตั้ง Google Search Console แล้วเนี่ย grant permission ให้เรานะครับ เราก็ส่งเมลให้เขา ก็จะมาเพิ่มผู้ใช้ตรงนี้ครับ แล้วก็ใส่อีเมลเข้าไป นี่ตัวอย่างเฉยๆนะครับ แล้วก็แบบในส่วนของ permission เนี่ยเราก็เลือกได้ 3 แบบครับก็คือ อันนี้ก็คือระดับสูงสุดเลยนะครับ เจ้าของเนี่ย ตัวรองลงไปก็จะเป็นเต็มรูปแบบ ตัวแบบ safe สุดก็จะเป็นจำกัดนะครับ ตัวจำกัดเนี่ยก็จะเป็นในโหมด read only ครับ คือจะทำได้แค่อ่านอย่างเดียว ไม่สามารถไป submit ไม่สามารถไปทำ operation อื่นได้นะครับ จะดูได้อย่างเดียวเนาะตัว read only ครับ ตรงนี้